สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาลองทำการจัด tier list ของตัวอาวุธต่างๆนะครับหลังจากที่ผมได้เล่น demo มาแล้วเนี่ยว่าผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวอาวุธต่างๆท่าใหม่ที่เขาปรับเข้ามานะครับรวมไปถึงความน่าเล่นของมันนะครับความยากง่ายของการเล่นของมันแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า tier list ตรงนี้ไม่ได้เป็นการบอกว่าอาวุธไหนเก่งนะครับไม่ได้บอกว่าอาวุธไหนดีกว่าอาวุธไหนนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เลือกมาอยากจะแชร์ความคิดเห็นให้กับเพื่อนๆกันนะครับโอเคเรามาดูกันก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะขอเลือกเอาตัวของปืนนะครับไปไว้ใน tier ของ No Idea ก่อนนะครับเพราะว่าตัวปืนเนี่ยทั้งสองปืนเลยเรายังไม่เห็นความเก่งกาจของเขานะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นตัว mod ของเขารวมไปถึงเรื่องของกระสุนด้วยคือในตัว demo อ่ะเขา limited เอาไว้นะครับเรา mod ปืนอะไรไม่ได้แล้วก็ใช้กระสุนได้ไม่ครบทุกประเภทนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวปืนแล้วกันแต่ผมคิดว่าปืนเนี่ยเขาก็น่าจะโหดเหมือนเดิมแหละทางฝั่งของปืนเบาเนี่ยก็น่าจะเน้นในการยิงเป็น Rapid Fire เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เน้นกระสุนธาตุทางฝั่งของ Heavy Bowgun ก็อาจจะไปเน้นยิงกระสุน spread กระสุนเจาะเหมือนเดิมนะครับสามารถชาร์จได้ด้วยภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mechanic ที่น่าสนใจมากนะครับอาวุธชิ้นต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือดาบโล่นะครับดาบโล่เนี่ยเป็นอาวุธ main หลักที่ผมเล่นในภาค Monster Hunter World Iceborne เลยนะครับสิ่งที่เขาปรับออกไปให้กับดาบโล่เนี่ยก็คือเขาได้เพิ่มการเคาน์เตอร์เข้ามาหนึ่งท่านะครับแต่ผมคิดว่าท่านั้นเนี่ยมันน่าจะต้อง require skill guard นะครับถึงเราจะเคาน์เตอร์แล้วก็ต่อ perfect rush ได้เขาได้เอาท่าที่แบบไม่ได้จำเป็นของดาบโล่ออกไปหนึ่งท่าเหมือนกันนะครับท่าต่อยโล่ตอนที่เราวิ่งฟันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับก็เราสามารถวิ่งฟันกดเข้า combo X ได้เลยและอีกหนึ่ง mechanic ที่ปรับเปลี่ยนไปจากดาบโล่ก็คือตัวของ Spinning Reaper นะครับถ้าเราจบ combo ด้วยการใช้ Spinning Reaper เนี่ย damage ของมันจะแรงขึ้นมากๆเลยคือเขา require ว่าดาบโล่เนี่ยต้องตีจนจบ combo นะครับถึงจะแรงซึ่งผมมองว่าตรงนั้นน่าจะเป็นการอ่า nerf นิดหน่อยนะครับคือเราไม่สามารถใช้ Perfect Rush แค่สองฮิตได้แล้วเราจะต้องใช้จนจบนะครับแต่จริงๆมันก็ยังแรงอยู่นะครับ Perfect Rush แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็น damage ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ buff damage ฝั่งการโจมตีปกติของดาบโล่ขึ้นมานะครับทั้ง combo X แล้วก็ combo A Perfect Rush เนี่ยมันไม่ได้แรงกว่าพวก combo นี้มากเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอเอาเขาไว้ใน tier A แล้วกันนะครับอ่าเพราะว่าก็ยังเป็นอาวุธที่ชอบอยู่เคาน์เตอร์ได้นะครับเป็นอาวุธที่ไม่ต้องเก็บอาวุธแล้วก็กินยาได้นะครับมีความคล่องตัวเรียกได้ว่าสูงที่สุดในเกมเลยอาวุธชิ้นต่อมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับคือท่าของเขาคือเหมือนเดิมหมดเลยแค่ตัดเรื่องของ Slinger ออกไปนะครับมีท่า Silkbind เพิ่มมาสองท่าแต่ว่าท่า Silkbind ของเขาเนี่ยคือดีมากนะครับสำหรับทางฝั่งของ Power Sheet แต่อีกท่านึงเนี่ย Hunting Edge อันนี้ผมยังไม่เห็นความสำคัญของมันนะครับก็คือใช้ wirebug ถึงสองตัวตีโดนก็ยากนะครับแต่ว่ามันจะทำให้การชาร์จตีของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ Boost up Combo หลังจากนั้นได้แรงขึ้น ผมจะขอเอาดาบใหญ่ไว้ใน tier C แล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่เล่นดาบใหญ่ไม่เก่งเลย เพราะว่าคนที่จะเล่นดาบใหญ่เก่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ move มอนนะครับ ลง True Charge Slash ให้ตรงจังหวะที่มอนมันเอาหน้ามาตรงนั้นพอดีนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยดูผม stream ตอนเล่นดาบใหญ่ในภาคเก่านะครับ ภาค World เนี่ยคือผมจะตีวืดตีพื้นบ่อยมากนะครับ นานๆจะโดนสักทีก็คือตอนที่มอนล้มนะครับ ถ้ามอนไม่ล้มผมก็ตีไม่โดนอะไรประมาณนั้น ผมก็น่าจะเป็นอาวุธที่เอาไว้ลองหลังๆนะครับ ไว้ใน tier C ก่อนแล้วกัน และอีกหนึ่งอาวุธที่ผมจะเอาไว้ใน tier C ด้วยเนี่ยก็คือตัวของธนูนะครับ ที่ผมเอาธนูมาไว้ใน tier C เนี่ยเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นอาวุธที่เล่นค่อนข้างยากนะครับ ดาบใหญ่กับธนูเป็นสองอาวุธที่ผมมองว่าเล่นยากนะ ส่วนตัวนะครับอันนี้ธนูก็คือผมเป็นคนที่เล็งไม่เก่งอีกแล้ว คือยิงไปก็พลาดนะครับ และที่สำคัญเลยธนูเนี่ยเขาต้องการ skill ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราจะต้องมี Constitution นะครับ เราจะต้องมี Bow Charge Plus ถึงจะยิงแรง Constitution เอาไว้ลด Stamina ตอนที่เรา dash ธนูเนี่ยถ้าเราขาด skill พวกนี้ไปมันก็จะเล่นได้ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ คือเอาไว้เล่นในฝั่ง end game อ่ะเออสนุกนะครับ ถ้าเรามี skill ครบๆแล้ว แต่ช่วงแรกๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะเล่นยากครับผม ก็น่าจะเอาไว้ลองหลังๆนะครับ แต่ว่าธนูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่สามารถทำ damage ได้สูงมากเลยนะครับ เพราะว่ายิงที่จำนวนฮิตหลายฮิตและเร็วมากนะครับ เขาจะเก่งในเรื่องของการโจมตีประเภทธาตุนะครับ เกมนี้การโจมตีประเภทธาตุเนี่ยยิ่งมีฮิตเยอะนะครับ มันจะยิ่งส่งผลมากขึ้น เพราะว่าธาตุตัว modifier ของเขาเนี่ยจะเป็น flat number นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปตามตัว motion value ต่อมานะครับอาวุธที่เราจะต้องเอาไปใส่ไว้ใน Triple S tier เลย must try นะครับ ต้องลองอาวุธนี้ก็คือ Hunting Horn นะครับ Hunting Horn เป็นอาวุธที่มีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในเกม Monster Hunter Rise เลยก็ได้นะครับ จะเรียกแบบนั้นเลยก็ได้ เขาเปลี่ยนวิธีการ buff ของ Hunting Horn นะครับทำให้ buff ได้ง่ายขึ้น buff ได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่มีการ encore แล้วแค่กดโน้ตครบเนี่ยเราก็จะได้ buff มาเลยนะครับ แถมการโจมตีของเขาเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปให้เป็นหลายฮิตนะครับ สามารถ เค โอ monster ได้ง่ายขึ้น ไม่ได้เป็นการ combo hit ใหญ่ๆ เหมือนในภาคเก่านะครับ ใช้เรื่องของ Sonic Wave เข้ามานะครับทำให้การโจมตีของ Hunting Horn เนี่ยโดนง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวค้อนไปตีแล้ว จะมีเรื่องของการใช้คลื่นเสียงออกมานะครับ เป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าต้องเปลี่ยน main ไปเป็น Hunting Horn กันเลยทีเดียวนะครับ การ buff ภาคนี้ของเขา ผมก็เลยให้เขาไปอยู่ใน Triple S Tier เลย ต่อมาเรามาพูดถึงอาวุธที่ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ อาวุธแรกก็คือ Charge Blade นะครับ Charge Blade เนี่ยมีการถอด Savage Axe ออกไปนะครับ ส่วนท่าที่เหลือของเขาเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คือเหมือนเดิมเป๊ะ มีการเพิ่มท่า Silkbind มา สอง ท่านะครับ ก็คือ Counter Peak Performance ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากนะครับ ท่านี้ทำให้ Counter ได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงจะติด Fire มาด้วยนะครับ buff Fire ให้เรา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ของ Charge Blade เหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของ Counter Peak Performance เพราะว่าปกติแล้วเราจะต้อง Counter โดยการใช้ Guard Point นะครับ ซึ่ง Guard Point เนี่ยเอาจริงๆ ก็เป็นท่าที่กดยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่เรากด Guard Point แล้วเรากดไม่ติดเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนไปเป็นตัวขวานเลย คือถ้ากดไม่ติดแล้วเราเปลี่ยนไปเป็นขวานเลยแล้ว monster สวนมาเนี่ยก็คือจบเลยนะครับโดนตีไป ผมจะให้ตัว Charge Blade เนี่ยอยู่ใน tier B แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เราเอาไว้ลองหลังๆนะครับ อีกหนึ่งอาวุธที่ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็คือทางฝั่งของ Insect Glaive หรือว่าพลองแมลงนะครับ ก็ให้ไปอยู่ใน tier B คู่กับตัวของ Charge Blade แล้วกัน เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกือบจะน้อยที่สุดเลยแหละทางฝั่งของ Insect Glaive หรือว่าพลองแมลงนะครับ มีการเพิ่มท่า Silkbind ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ของเขาเข้ามานะครับ แต่ว่าจริงๆก็มีประโยชน์นะครับ พอเราได้ลองเล่นไป ผมชอบท่า Recall Kinsect ของเขานะครับตัวพลองแมลงเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บ buff รวมถึง heal ได้ด้วย แล้วก็ heal ค่อนข้างแรงเลยสำหรับทางฝั่งของพลองแมลง แต่นั่นแหละ combo ของเขาก็คือเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แล้วแถมในตัว demo เนี่ยเรายังไม่มีท่าที่แบบจิ้มพลองแมลงลงมานะครับเขาไม่ได้ใส่เข้ามา มันเลยทำให้เราเล่นแบบอืดๆ ไม่มีท่าโจมตีรุนแรงอะไรของเขาเลยนะครับ ก็เลยอ่ะอยู่ใน tier B ไปก่อนนะครับ อาวุธชิ้นต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือดาบคู่นะครับ ดาบคู่เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่มีความเร็วที่สูงมากนะครับ ภาคนี้เขาถูก buff โดยการเพิ่มท่าเคาน์เตอร์เข้าไปนะครับ รวมไปถึงเขา buff เพิ่มท่าการโจมตีใหม่ของเขาอีกหนึ่งท่านะครับ ก็คือ Demon Fury Demon Fury เนี่ยในภาค Monster Hunter World นะครับมันจะเป็นการแค่แบบตี สองสาม พิษแล้วก็ทุบดาบคู่ลงมานะครับ แต่ในภาคนี้ combo Demon Fury มันยาวขึ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีความรุนแรงพอๆกันกับตัวของ Blade Dance เลย อาจจะใช้ควบคู่กันไปได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะแรงกว่าก็ได้ เรายังไม่ได้ทดสอบ damage ตรงนี้นะครับ แต่ Demon Fury เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะใน Arc Demon Mode เท่านั้นนะครับ ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ใน Demon Mode แต่ว่าเรา boost up ตัวเกจของเรามาเต็มแล้วนะครับ ผมจะให้ดาบคู่เนี่ยไปอยู่ใน tier A แล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเขาเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ต้องเล่นนะครับ หรือเล่นง่ายก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับ ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ผมแนะนำดาบคู่เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เป็นอาวุธเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ require skill อะไรมากนะครับจำเป็นจะต้องใช้ skill เรื่อง stamina นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ แล้วเขายัง buff ให้ดาบคู่เนี่ยมีความเร็วในการวิ่งตอนใน Demon Mode เนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็คือวิ่งเร็วมากนะครับ เป็นสิ่งที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับสำหรับ Demon Mode และหนึ่งอาวุธที่เราจะเอาไปใส่ไว้ใน Triple S Tier นะครับ ผมขอเลือกให้ Gunlance เลยครับผม Gunlance เนี่ยภาคนี้เขาไม่ได้เพิ่ม mechanic ของการโจมตีของเขามาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเพิ่มมาคือความเท่นะครับ ผมก็เลยต้องให้เขามาอยู่ใน Triple S Tier นั่นเอง มีท่าจรวดนะครับที่สามารถ launch ตัวเองเนี่ยไปข้างหน้าแล้วก็มาทุบ Gunlance ได้นะครับ แล้วก็ไป buff ทางฝั่งของเรื่อง Wyrmstake Cannon นะครับ เอาเรื่องของ Wyrmstake Beacon ออกไป เราไม่สามารถติดหัวจรวดที่ตัว monster ได้แล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าในภาคเก่าเนี่ยเราจะต้องไปไล่หัวจรวดอันเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะ เราติดไปแล้วก็ต้องไปไล่หัวจรวดนี้อีก แล้วแบบถ้าไปติดที่หางติดที่หัวแบบเนี้ยเราจะยิงโดนค่อนข้างยากนะครับ มีการเพิ่มให้ตัว Wyvernfire เนี่ยมีการการ์ดอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ยังแถมเราสามารถลด cooldown ของ Wyvernfire ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการ buff ที่ยิ่งใหญ่ของเขาเลยนะครับทางฝั่งของ Gunlance แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือการชาร์จได้โดยที่ไม่ต้องโจมตีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นภาคเก่าก็คือ เป็นสาย long shelling นะครับ เป็นอะไรที่ผมรำคาญมากเลยคือ พอจะชาร์จยิงอ่ะเราจำเป็นต้องจิ้มก่อน หนึ่ง ครั้ง หรือไม่ก็ยิงปกติก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็กระสุนเรามีอยู่ สาม นัด เรายิงไปแล้ว หนึ่ง นัด เราชาร์จได้แค่ สอง ครั้งเองนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ภาคนี้คือชาร์จยิงได้เลย แถมหลังจากการชาร์จยิงเนี่ยเรายังใช้ Wyrmstake Cannon แบบเร็วๆได้ด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่าท่านี้น่าจะเป็นท่า main หลักในการโจมตี monster ในของฝั่ง shelling long เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ต้องเล่นนะครับ ต้อง try สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเนี่ยผมคิดว่าภาคนี้เป็นภาคที่เหมาะเลยที่จะลองจับกัน Lance มาเล่นดูนะครับ แล้วก็มาถึงหอกอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Lance ปกตินั่นเองนะครับ Lance ปกติเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มท่าของเขามาเยอะมากเหมือนกันนะครับ ผมจะให้เขาอยู่ใน tier B แล้วกัน คือการโจมตีของเขาเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลย จะมีการชาร์จตัว Wide Sweep เข้ามานะครับ ซึ่งผมลองเอาไปใช้แล้วนะ ตัว Wide Sweep เนี่ยมันแรงครับผมมันแรงมาก แต่ที่ผมให้เขามาอยู่ใน tier B เนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องไป main ท่านั้นไง แล้วแอนิเมชันในการใช้ท่านี้เนี่ยมันจะดูอืดๆไปหน่อยนะครับ มันจะไม่ต่อเนื่อง ผมคิดว่าผมชอบ combo จิ้มปกติ สาม ครั้งมากกว่ากับการชาร์จตีนะครับ แต่ว่า combo ชาร์จตีมันแรงกว่า แต่นั่นแหละมันเลยทำให้ Lance ดูอืดไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับ Lance ก็คือเรื่องของการเคาน์เตอร์นะครับ ท่า Encourage ของเขาเนี่ยเป็นท่าที่ดีมากนะครับ ถึงว่าตัวการ buff damage ของเขาจะมีระยะเวลาแค่แป๊บเดียว แต่มันใช้ counter monster ได้ค่อนข้างดีเลย รวมไปถึงการเคาน์เตอร์ปกติของเขาเนี่ยก็ยังดีอยู่แล้วนะครับ การ parry Lance เป็นอาวุธเดียวที่สามารถ parry ได้นะครับ มันไม่ใช่การเคาน์เตอร์นะครับ เออ มันคือการ parry คือปิ้งแล้วก็สวนกลับไปนิดนึง เป็นท่าเล็กๆนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาเรามาพูดถึงทางฝั่งของ Switch Axe กันบ้างดีกว่านะครับ Switch Axe เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ถูก buff มาค่อนข้างเยอะนะครับภาคนี้เพราะว่าเขา buff เรื่องของการเปลี่ยนโหมดทำให้ combo ของ Switch Axe เนี่ย flow มากขึ้นนะครับมีความรวดเร็วในการใช้มากขึ้นใช้ง่ายขึ้นรวมไปถึงยังใส่ท่าที่สามารถทำให้ Switch Axe เนี่ยมี mobility นะครับสามารถเคลื่อนที่เข้าไปจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นพุ่งเข้าไปปุ๊บจัดการศัตรูตีศัตรูได้เลยนะครับมีท่า utility อีกท่าหนึ่งเข้ามานะครับก็คือสามารถทำให้ตัว Switch Axe เนี่ยไม่ต้องกลับมาเป็นโหมดขวานก็สามารถชาร์จดาบกลับมาได้นะครับ ก็ผมขอให้เขาอยู่ใน tier A เลย เพราะว่าการที่เขา buff ตัวเรื่องของการเปลี่ยนดาบเร็วขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับ Switch Axe เขาทำการ balance ระหว่างโหมดดาบกับโหมดขวานให้มี damage พอๆกันนะครับ ในภาคเก่าคนจะไม่ค่อยใช้โหมดขวานนะครับ คนจะใช้แค่โหมดดาบ เพราะว่าตัวโหมดดาบมันจะสามารถติด amp state ได้แต่โหมดขวานจะไม่มี amp state นะครับ ภาคนี้ amp state ไปอยู่ในโหมดขวานด้วย เพราะฉะนั้น damage ของเราเนี่ยสองฝั่งก็จะเท่ากัน แล้วเขาไป buff เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาวุธให้มันเร็วขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นผลดีมากๆในการเล่น Switch Axe สายฟันนะครับ combo จะต่อเนื่องมากๆเลย และอาวุธชิ้นต่อมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือค้อนนะครับค้อนเนี่ยผมจะให้เขาอยู่ใน tier A แล้วกันนะครับเอาจริงๆค้อนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับแต่การไม่เปลี่ยนของเขาเนี่ยคือดีมากนะครับเพราะว่าค้อนเนี่ยเขาดีอยู่แล้วในทุกภาคนะครับเป็นอาวุธที่สามารถทำ damage ได้สูงมากและรวดเร็วนะครับมันเร็วกว่าดาบใหญ่ มันสามารถวิ่งได้นะครับชาร์จแล้วก็ยังวิ่งได้ เป็นอาวุธเดียวที่ไม่ถูกถอดเรื่องของการสไลด์โจมตีออกไปนะครับอาวุธเดี๋ยวนี้ถ้าเราสไลด์ลงมาจากเนินแล้วเรากดโจมตี มันจะไม่ใช่การ slide attack แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการตีปกติ แต่ค้อนเนี่ยถ้าเราชาร์จโจมตีลงมาจากเนินเราจะเป็นการควงค้อนเหมือนเดิมครับผมและแถมในภาคนี้เขาปรับเรื่องให้มีโหมดมานะครับเป็นสีเหลืองกับสีฟ้า แต่ในภาคเก่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นโหมดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการชาร์จค้อนเข้าไปแทน ข้อเสียของในภาคเก่าคือถ้าเราชาร์จค้อนเข้าไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นโหมดสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปถูกโจมตีหรือว่าเราเก็บอาวุธเนี่ยเราจะต้องมาชาร์จใหม่นะครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับก็คือเราเปลี่ยนโหมดไปเลย มีท่าเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งท่านะครับก็คือท่าที่กระโดดทุบไปข้างหน้า ตอนที่เราชาร์จเลเวลสามในโหมดสีฟ้านะครับท่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีมากนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงค่อนข้างยาว เราสามารถเล็งกระโดดเข้าไปทุบ monster ใกล้ๆได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเพิ่มบทบาทให้กับท่าควงค้อนด้วยนะครับก็คือท่าควงค้อนเนี่ยเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับมันไม่แรงแล้วก็มันมีการปิดที่เป็นแค่ฮิตเดียวนะครับแต่ว่าในภาคนี้เราสามารถต่อกับ combo Big Bang ได้นะครับก็คือถ้าเราจบหมุนค้อนแล้วเราหวดขึ้นไปครั้งหนึ่งเราจะสามารถทุบ Big Bang hit สุดท้ายลงมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น combo ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในกรณีที่เราใช้ท่าหมุนค้อนและอาวุธชิ้นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือดาบยาวนะครับ ดาบยาวเนี่ยตอนแรกดูเหมือนจะเป็นอาวุธที่ไม่ได้ถูก buff อะไรนะครับ เพราะว่าท่าเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาก แต่จริงๆ การเปลี่ยนแปลงของเขานิดเดียวตรงนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น Triple S Tier ไปเลยนะครับ ผมจะให้เขาอยู่ใน Triple S Tier แล้วกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัว Spirit อี ไอ Slash นะครับ อี ไอ Spirit Slash ท่าที่เก็บดาบแล้วฟันออกมา คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะ consume gauge หนึ่ง gauge นะครับเพื่อที่จะใช้ท่านี้ แต่ภาคนี้เราสามารถใช้ได้เลยตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ได้ตรงจังหวะจะเป็นการ refill gauge ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นท่าเคาน์เตอร์แล้วก็ refill gauge ได้นะครับ สามารถต่อด้วยการใช้ Spirit Combo ได้ สามารถต่อด้วยการใช้ wirebug ดึงตัวแล้วก็ลง Spirit Helmbreaker ได้นะครับ ผมได้ดูคนทำ speedrun ฝั่งดาบยาวนะครับ ตีมิสเซเนะแค่แบบ สาม นาทีเท่านั้นเอง คือโหดมากนะครับดาบยาวเนี่ย และแถมยังเป็นอาวุธที่เล่นง่ายนะครับ ไม่ได้มี skill อะไร require เลยนะครับ ใส่ crit เยอะๆ ใส่ให้ตีแรงนะครับ ก็โหดแล้วดาบยาว เพราะว่า mechanic ตัวดาบมันโหดอยู่แล้วนะครับ เหมือนจะไม่เปลี่ยน แต่เปลี่ยนนิดเดียวคือเปลี่ยนเยอะมากนะครับทำให้เขาเนี่ยเก่งมากไปเลย combo ต่อเนื่องจริงๆ มีท่าเคาน์เตอร์ถึง สาม ท่านะครับ ตอนแรกคิดว่า อี ไอ slash เนี่ยจะเคาน์เตอร์ได้ด้วยเหมือนเดิม แต่ว่า อี ไอ slash เคาน์เตอร์ไม่ได้แล้ว มี Serene Pose เคาน์เตอร์ได้ มี Spirit อี ไอ slash เคาน์เตอร์ได้นะครับ แล้วก็มี Foresight Slash ในการเคาน์เตอร์ได้ และอีกหนึ่งท่าที่ผมคิดว่าน่าจะเคาน์เตอร์ได้ก็คือท่าใหม่ที่เขายังไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ที่เป็นการดึงตัวเข้าไปแล้วฟัน สอง รอบ ท่านี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ refill gauge ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ได้ด้วย เพราะว่าถ้าดูจากแอนิเมชันของทริทนาดอนตอนที่เขาใช้ท่านี้เนี่ยมันเหมือนจะเพิ่งจบจากการคำรามนะครับ เออ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งท่าที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีแบบนี้จริงๆ สี่ ท่าเคาน์เตอร์ได้ รวมไปถึงการโจมตีของเขาที่ flow มากๆ แล้วก็เร็วมากๆเนี่ยต้องอยู่ใน S tier นะครับที่เป็น S tier แน่นอน โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับ Tier List วันนี้ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ Tier List ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการบอกว่าอาวุธไหนดีกว่าไหนให้เพื่อนๆไม่เล่นอาวุธชิ้นอื่นนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับเหมือนดาบใหญ่กับธนูเนี่ยเอาจริงๆเลยคือผมเล่นไม่เก่งนะครับผมเลยให้เขาอยู่ใน tier C เอาไว้ลองหลังๆนะครับแล้วก็พวกของ Charge Blade Insect Glaive หอกเนี่ยคือเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่ว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะ เหมือนกับ Charge Blade เนี่ยก็เป็นอาวุธที่มีคนเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับ และแน่นอนว่าภาคนี้ก็น่าจะมีคนเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูก็ได้นะครับว่า Triple S Tier ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นอาวุธชิ้นไหนกันบ้างนะครับอาวุธชิ้นไหนที่เพื่อนๆคิดว่าต้องลองเลยในภาคนี้นะครับถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ